สวัสดีค่ะ ลายมือทำนายชีวิต by Sudaratn Lee เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเส้น เขาเรียกว่าเส้นคุ้มกันนะคะ เส้นคุ้มกันเส้นที่จะพูดถึงนี้เป็นเส้นลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวว่าเส้นหลักก่อนนะคะ เส้นหลักก็จะมี เส้นชีวิตนะคะ เส้นสมองค่ะ แล้วก็เส้นใจ เส้นคุ้มกันนะคะ เส้นคุ้มกันเส้นนี้เนี่ย จะ อยู่ใน อ่า ขอโทษค่ะ อยู่ด้านนอกค่ะ ตรงหัวแม่โป้งนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าอยู่ด้านนอกนะคะ จะอยู่ด้านนอกของเส้นชีวิตนะคะ จะตีคู่มากับเส้นชีวิตค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นเส้นที่ ถ้าเป็นเส้นที่ดีเลยเนี่ย จะต้องเป็นเส้นที่ สีแบบสีของลายเส้นนะคะ จะต้องเท่ากับเส้นชีวิต แล้วก็จะต้องมีสี สีเข้มตลอดทั้งเส้นเลย ไม่ใช่ว่า มีสีบางบ้างขาดบ้างอะไรอย่างนี้ จะเป็นเส้นที่ยังไม่ถือว่าดีนะคะ ถ้าเป็นเส้นที่บางๆบ้างหรือว่าเข้มบ้าง อันนี้ยังไม่ถือว่าดี แต่ เส้นที่ดีนี่คือจะต้องสีเข้มตลอดทั้งเส้นเลย แล้วเส้นนี้นะคะจะ คู่ขนานมากับเส้นชีวิตค่ะ จะเป็นเส้นที่ ที่ห่างอยู่เหมือนกันนะคะ จะไม่เหมือนกับเส้นลาบนะคะ เส้นลาบนี่จะอยู่ชิดกับเส้นชีวิตเลย แต่นี้จะห่างออกมาเขาเรียกว่าเส้นคุ้มกันค่ะ เส้นคุ้มกันนี้นะคะ จะหมายถึง ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็คือพ่อแม่ หรือคู่ครองก็ได้ หรืออาจจะหมายถึง ผู้ใหญ่ที่ที่เรานับถือ หรือเจ้านาย จะหมายถึงคือเส้นหลักของเขาจะหมายถึงอย่างนี้นะคะ แต่เส้นนี้เนี่ย จะเป็นเส้นที่ดีมากเลย ก็คือความหมายตรงตัวของของเส้นเส้นคุ้มกันที่ ขีดลงมาตรงๆมาคู่ขนานกับเส้นชีวิตแล้วเป็นเส้นใหญ่อย่างนี้นะคะ จะหมายถึงว่าเจ้าของมือจะมีเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยคุ้มครอง ปกปกป้องรักษาเขาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจาก พยันอันตรายต่างๆที่จะเข้ามาหาเจ้าของมือ หรือที่เขาเรียกว่าแล้วเขาจะป้องกันนี่นี่ด้วยค่ะ พวกศาสตราวุธหรือที่คนสมัยก่อนนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไร มีมหาอุดอะไร ป้องกัน ป้องกันพวกของมีคมหรืออะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ เส้นนี้จะบ่งบอก ถึงการป้องเอ่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มกันปกป้องคุ้มครองให้เจ้าของมือแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเส้นนี้นะคะจะ มีมีผลทำให้เจ้าของมือมี มีทรัพย์สินเงินทองแล้วก็มีฐานะที่ร่ำรวยด้วย แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีบ้านช่องมีที่ดินทรัพย์สินมากมายเลยนะคะ เส้นนี้จะบ่งบอกลักษณะนี้ถือว่าเป็นเส้นที่ดีเลยนะคะแต่อีกเส้นหนึ่งนะคะจะมีลักษณะคล้ายกันค่ะ เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะคะ แต่ความหมายจะเส้นลักษณะของเส้นนี้จะคล้ายกันแต่ความหมายจะไม่เหมือนกันนะคะ เส้นนี้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวว่าเส้นเส้นหลักก่อนนะคะ อันนี้เส้น ชีวิตนะคะ เส้นสมอง นี่เส้นใจนะคะ เส้นที่คล้ายกันนี่นะคะจะเป็นเส้นนี้ค่ะ เขาจะอยู่ด้านในของเส้นชีวิตค่ะ แล้วเขาจะตีคู่ขนานมากับเส้นชีวิตจะเหมือนกันมากเลย ถ้าถ้าดูไม่ดีเนี่ย นึกว่าเป็นเส้นเดียวกับเส้นคุ้มกันเส้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะจะคล้ายกันมากเลยแต่เส้นแรกเนี่ยเส้นนี้นะคะ จะอยู่ด้านนอก อ่าที่บอกตรงนิ้วหัวแม่โป้งนี้นะคะเขาจะเรียกว่าอยู่ด้านนอกของเส้นชีวิตนะคะ เส้นนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเส้นคุ้มกันค่ะ แต่เส้นนี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าด้านในนะคะจะอยู่ด้านในของเส้นชีวิต เส้นนี้จะเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นวาสนาค่ะ จะมีเส้นนี้จะมีความหมายว่า อ่าเจ้าของมือนะคะจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าหัวเรือใหญ่ หัวเรือใหญ่ก็คือ จะเป็นคนที่หาเงินเข้าบ้าน จะทำงานของตัวเองก็แล้วแต่หรือจะทำงานให้คนอื่นเงินทองที่หาได้ทั้งหมดเนี่ย จะต้องเอามาใช้จ่ายภายในครอบครัวในในครอบครัว ของตัวเองเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องญาติ คนคือเลี้ยงในครอบคนในครอบครัวคือเป็นหัวเรือใหญ่คือเงินทองหามาได้ก็จะต้องใช้จ่ายหมดไปกับ การเลี้ยงดูคนในครอบครัวค่ะเส้นนี้จะมีความหมายลักษณะแบบนี้นะคะ ต้องดูดีๆนะคะว่าเส้นมันจะคล้ายกันมากเลย นะคะ เส้นนี้ก็จะมีความหมายเป็นแบบนี้นะคะ เออเดี๋ยวสรุปให้ให้ฟังอีกทีนะคะว่าเส้นนี้คือเส้นคุ้มกัน ที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มกันปกป้องคุ้มครองให้ให้เจ้าของมือปลอดภัยแล้วก็จะมีทรัพย์สินเงินทอง ถือว่าค่อนข้างร่ำรวยเลยนะคะแต่เส้นนี้จะเป็นเส้นวาสนา เป็นเส้นที่ต้องหาเป็นหัวเรือใหญ่จะต้องหาเงินมา ให้ คนในครอบครัวใช้จ่าย นะคะเส้นสองเส้นนี้ก็มีความหมายแบบนี้นะคะต้องดูดีๆเพราะว่ามันจะคล้ายกันมากเลยนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วคลิปต่อไปจะนำเสนอเส้นลายมืออื่นๆที่สำคัญสำคัญต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ